สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาแซบอีกแล้วครับวันนี้พามาทำไอ้นี่ครับผม นี่ครับไทรเกาหลีที่ปกคลุมไปด้วยโอ้โหวัชพืชครับผม ปล่อยนานเกินนะครับโหหนาเบ้อเลยครับผมมูล มีต้นมะขามเทศด้วยครับผม นี่ครับลุงแอ๊กจะมากัดจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ตรงนี้ที่ลุงแอ๊กมาตัดหญ้าบ่อยๆมาขโมยมะม่วงบ่อยๆครับ <laughs> นี่ครับหญ้ายังไม่ตัดนะครับ กำลังยาวครับผม โอ้โหหญ้าก็ถือว่ายาวนะครับรกมากครับผม เดี๋ยวก็ต้องได้มาตัดหญ้าอีกครับตรงนี้ โอ้มาครั้งนี้มองไม่เห็นมะม่วงเลยครับ แปลก มาทุกครั้งจะมีมะม่วงนะครับแต่ วันนี้ไม่เห็นสักลูกเลยครับผมน่าจะอดครับผม โอ้พี่น้อง รังนก กระจาบเยอะมากครับผม โอ้โห นู่นครับ สุดยอดเลยครับผมเยอะจริงๆนี่ครับดูมันร่วงลงมาครับผม เยอะแยะเลยพี่น้องนู่น โอ้โห ไปประดับบ้านนะครับเนี่ย โอ้โหมีแต่รังใหญ่ๆพี่น้อง เอาไหมเนี่ยโหเยอะมากครับผม นู่นนะครับ โอ้โห รังใหม่ๆเลยครับผมสวยงามจริงๆ โอ้เห็ดขึ้นหลายพี่น้องเห็ดเอียงเนาะเนี่ยกินได้บ่น่าจะกินได้อยู่ด้วยครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวลองแอบเบิ่งก่อน เนี่ยมีรอยขินบ่ครับ โอ้เห็ดปวกบ่เนี่ย พี่น้อง โอ้ เด็ดไปก่อนบัดนี้ โอ้มีหอนเห็ดบัดนี้พี่น้อง เออกินได้อยู่แล้วเห็ดปวกบ่ครับแม่นบ่ นี่มีแมงกินด้วยครับผม น่าจะกินได้นะครับ ลุงแอ๊กบ่หูครับบ่เก่งเรื่องเห็ดโอ้ย เห็ดปวกบ่พี่น้องเนาะ แม่นบ่ โอ้เห็ดเกิดหลาย เก็บรวมๆกันได้แกงแม่นบ่ครับเนี่ย น่าสิแม่นอยู่กินได้อยู่มั้งเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยเห็ดหมานเห็ดแล้วบัดเนี่ย นี่ครับ เห็ดปวกเนาะมีแมงกินน้ำเนาะ อืม ที่โทษบัดเนี่ย พี่พี่พี่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดไปแกงแล้วบัดเนี่ย เนี่ยมันมีแมงกินครับผม เห็ดอีหยังพี่น้องบอกเนี่ยเดี๋ยวสิบอก บอกลุงแอกนี่ด้วยครับเลยเห็ดอีหยังเนี่ย กินได้อยู่หรอก แม่นเห็ดปวกบ่เนาะโอ้ยขาหัก เก็บไว้ก่อนกองไว้ก่อน นี่ดอกงามๆตุ่มๆ โอ้ยพี่น้องนี่นี่ โอ้ย โอ้ยคือโชคดีแล้วเนาะบัดนี้ พอเฮ็ดแล้วบัดนี้ พี่ เอ้ยหลายคัก พี่น้องพอได้แกงได้ป่ะเนี่ย คุณอันนั้นบานแล้ว ดูพี่น้องดูตอนนี้ก็ให้ปนีลงมือก่อนนะครับ อ่าคือลุงแอ๊กไม่เอาเปรียบผู้หญิงนะครับแต่ให้ปนีเลื่อยก่อน โอ้งานช้างเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่น้อยดูกิ่ง ทิ้งไว้นานครับผม โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว มีแต่กิ่งใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยทิ้งไว้นาน ต้องเลื่อยออกทีละกิ่งครับ โอ้โหหนา งานช้างแล้วครับงานเนี้ย
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเข้าห้องน้ำด้วย เฮ้ยตัด โทรศัพท์เขา
งานช้างงานช้างพี่น้องมือนี้ ได้ฮอตเฮ็ดมาเนี่ย โอ้ว่างไว้แถวนี้กัน
เอาเรื่องโทรศัพท์ไว้ ไป ลากก่อนสิ กองไว้ก่อนค่อยลากไปทีเดียว
เก็บแล้ว งานช้างพี่น้องโอ้ หนาครับมัน เห็ดก็คืนดีครับเจอหลายที่แล้วครับเห็ด กองไว้ก่อน
เหนื่อยไหมลุง
ไม่เหนื่อยหรอกไม่ได้เรื่อยอะ ไม่เอาเปรียบผู้หญิงครับผมลุงแอ๊กไม่เอาเปรียบผู้หญิงนะครับ ให้ปนีเรื่อยลุงแอ๊กคอยจับกิ่งไม้ออก
หายเลย อืมเดี๋ยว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  ไป
โอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เงินเขา <laughs> เหนื่อยก็ต้องทำนะครับ โอ้ยทำเยอะมาก โอ้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันพี่น้องโอ้โหไม่ใช่น้อยๆครับผม โอ้โหปนีก็อึดจังเลยครับ สุดยอด ค่อยๆไปครับผมงานนี้ หนาเบอะเลย อ่าตอนนี้ก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับ นี่ครับจากลกๆครับผมโอ้พี่น้อง บ่ธรรมดาครับผมงานสร้างงานสร้าง เพราะไทรเกาหลีมัน ลงดินมันใหญ่แล้วนะครับ เป็น กิ่งมันใหญ่แล้วผมตัดแต่งลำบากที่ทิ้งไว้นานด้วยครับผม ต้องตัดแบบนี้เลยครับให้เหลือสั้นๆเลยให้ขึ้นใหม่นะครับ โอ้โหปนี้ก็อึดมากครับตอนนี้ เลื่อยคนเดียวนะครับลุงแอ๊กขนครับผมแต่ขนนี่ ขนนี่น่าจะเหนื่อยกว่าเลื่อยครับผม <laughs> มันมีเครือเถาวัลย์ด้วย เป็นไง โอ้โห
อีกนิดเดียว
เฮ้ย นี่ครับทำมาหากินครับผมไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับเหนื่อยหน่อยแต่เราก็ได้ตังค์ใช้ครับผมเนี่ยหญ้าก็ยาวแล้วเดี๋ยวลุงแอ๊กก็ต้อง น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าก็ต้องมาตัดหญ้าอีกแล้วครับผม
ไปเร็วๆไปเร็วๆถอยถอยถอย ไม่ได้ถ่ายเนาะ อ๋อ พอดีเลย
อ่าทำเข้าไปทำเข้าไป ดีมากดีมาก เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันครับเหนื่อยเลย มันมีเถาวัลย์พันด้วยครับดึง เหนื่อยต้องดึงนะครับเลื่อยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ ตรงดึงเอาไปทิ้งนี่แหละครับ โอ้ยสาธุครับผมจอมปลวก ไม่ตัดนะครับอ่าตัดกิ่งออกเฉยๆครับผม นี่ครับจะพาไปดูไม่ใช่น้อยๆว้าย เดี๋ยวลุงแอ๊กก็ต้องมาตัดหญ้าครับผมเนี่ยหญ้ายาวแล้ว ดูครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับไทรเกาหลีนี่โหถ้าโตนี่โห มันจะแผ่กิ่งเยอะครับผมกิ่งก้านสาขามันเยอะนะครับ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงแอ๊กพาแซบด้วยนะครับทำมาหากินครับผมรับจ้างทั่วไปนะครับตัดหญ้าบ้างทำกับข้าวบ้าง อาชีพหลักลุงแอ๊กขายยำนะครับเสาร์อาทิตย์ลุงก็ลุงแอ๊กก็จะรับจ็อบครับผมวันหยุดนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กก็ต้องมาตัดหญ้าอีกครับผม ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซบด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ค่าแรงวันนี้ ลุงแอ๊กขอเจ้าของที่ เจ็ดร้อย บาทครับ แต่เจ้าของที่ให้มา เก้าร้อย บาทครับ ขอบพระคุณที่เมตตานะครับ